เวียร์ ศุกลวัฒน์ถ่ายรูปให้วิกกี้ เป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวนอกวงการอย่างสาววิกกี้พิมลยา เพราะหลังจากที่แต่งงานกันแล้วก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอดจนหลายคนก็แซวเลยว่าเวียร์เป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักไปแล้ว ซึ่งนอกจากจะคลั่งรักกันสุดๆแล้วยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย ล่าสุดวิกกี้ก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง หลังคุณสามีทำหน้าที่เป็นตากล้องคอยถ่ายรูปให้ แถมยังเข้ามาคอมเมนต์ชมหวานหยด เอาเป็นว่าจะเป็นยังไง ไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งนอกจากคุณสามีจะเป็นคนถ่ายให้แล้วยังเข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยว่าสวยๆ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยป้าปาก็ถ่ายสวยค่ะ สวยค่ะ คอนเฟิร์มแล้วสวยงับ สวยที่สุดเลยครับเฮีย แม้บอกเลยว่าทั้งถ่ายให้และเข้ามาชมด้วยตัวเอง ก็สมกับเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักจริงๆ